ในยุคที่โลกยังเต็มไปด้วยความมืดมน และอันตรายมีตำนานหนึ่งที่ถูกเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับปีศาจที่น่ากลัวที่สุดในโลกปีศาจนี้ถูกเรียกว่า อันธการ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครสามารถอธิบายลักษณะได้ชัดเจน เพราะผู้ที่ได้พบเจอกับมันมักจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาเล่าเรื่องราวให้ฟัง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขาลึกทุกคนต่างรู้จักเรื่องราวของอันธการ และรู้ดีว่ามันจะปรากฏตัวในคืนที่มืดมิดที่สุดของฤดูหนาวเมื่อท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆดำและไม่มีแสงจันทร์หรือดาวส่องสว่าง คืนหนึ่งในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเฟอร์นันโดชายหนุ่มที่กล้าหาญและไม่เชื่อในเรื่องราวที่เล่ากันเขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ว่าตำนานของอันธการเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้นเขาจึงออกจากบ้านในยามค่ำคืนพร้อมกับไฟฉายและมีดเล่มหนึ่ง เขาเดินเข้าสู่ป่าลึกที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าและเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นทุกขณะจนกระทั่งเขามาถึงทุ่งโล่งแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยหมอกหนา ขณะที่เฟอร์นันโดกำลังเดินผ่านทุ่งโล่งเสียงฝีเท้าของเขาก็หยุดลงเมื่อเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่เขาหันกลับไปมองและพบว่ามีเงาดำมือหมาที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์แต่ใหญ่โตมากจนไม่สามารถเป็นมนุษย์ได้เงาดำนี้มีดวงตาสีแดงเพลิงที่ส่องแสงในความมืดและทันใดนั้นเงาดำก็พุ่งเข้าหาเฟอร์นันโดด้วยความรวดเร็ว เฟอร์นันโดพยายามวิ่งหนีแต่เงาดำนั้นก็เร็วเกินกว่าที่เขาจะหนีได้ทันเขารู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเยียบของมันที่อยู่ใกล้ๆเขาสามารถได้ยินเสียงกระซิบที่แฝงไปด้วยความชั่วร้ายในอากาศเจ้ากล้าที่จะท้าทายข้า เจ้าต้องชดใช้ ในขณะเดียวกันที่เฟอร์นันโดรู้สึกถึงความกลัวที่สุดในชีวิตเขาหยุดวิ่งและหันกลับไปเผชิญหน้ากับอันธการ เขาชูมีดขึ้นและพยายามจะป้องกันตัวแต่เงาดำนั้นกลับแสยะยิ้มและหัวเราะเสียงดังที่ทำให้ฟ้าผ่าลั่นและต้นไม้รอบข้างแตกหัก ก่อนที่เฟอร์นันโดจะทันได้ทำอะไรเงาดำก็เข้ามาใกล้และกลืนกินแสงไฟของไฟฉายจนมืดสนิทเฟอร์นันโดรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่รุนแรงและความหนาวเหน็บที่แทรกซึมเข้ามาทั่วร่างกายก่อนที่เขาจะสูญเสียสติและล้มลงกับพื้น เมื่อเช้ารุ่งสางชาวบ้านพบร่างของเฟอร์นันโดที่ไร้วิญญาณกลางทุ่งโล่งสภาพร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลที่ดูเหมือนถูกเผาด้วยไฟและความหนาวเหน็บในเวลาเดียวกันไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ทุกคนต่างรู้ว่ามันเป็นฝีมือของอันธการ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในคืนที่มืดมิดที่สุดของฤดูหนาวอีกเลยเพราะพวกเขารู้ดีว่าปีศาจที่น่ากลัวที่สุดในโลกยังคงเฝ้าดูอยู่ในความมืดและพร้อมจะกลับมาเมื่อมีใครกล้าท้าทายมันอีกครั้ง